ที่ท่านสอนเอาอภิธรรมเอาความรู้เนี่ยที่ฝึกมา40-50 ปีเนี่ยไปสอนแม่แก นี่แหละพอท่านเข้ามาแม่ท่านเสียแล้วท่านนั่นแหละสิ่งที่ท่านพูด ท่านเสียใจมาก เปลี่ยนแปลงไวมากเลยเวลาแค่60 ปีนะจากไม่เคยมีรถไม่เคยเห็นรถตอนนี้โอ้โหรถติดว่ะทำไมถึงเปลี่ยนไวจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะแต่พอมานั่งดูจริงๆสิ่งที่เปลี่ยนไวที่สุดคือใจคืออารมณ์ของใจ ไวมากโอ้เราก็เลยเห็นว่า มันเพราะใจคนนี่เปลี่ยนใช่ไหม ธรรมชาติก็เลยเปลี่ยนเพราะคนนะเป็นคนเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ธรรมชาติมันล่มสลายนะเพราะคนนี่แหละ เมื่อก่อนนี่มีหมูป่ามีอะไรเยอะแยะปลาเนี่ยถ้าไปตามท้องนาฝนตกใหม่เนี่ยโอ้ยเอาตีนเตะขึ้นมา บนบกเลยแต่มันขายไม่ได้เพราะเขาไม่ค่อยซื้อขายกันถ้าไปจับมามากก็จะไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องเอามาตากแห้งทำปลาร้าประมาณนี้ ถ้าจะไปขายไม่มีใครก็ไปจับได้ไงเงินก็เลยไม่มีอำนาจเท่าไหร่คนก็เลยพอ จับมาเยอะๆก็เลยต้องแบ่งชาวบ้านเขากินด้วยแบ่งคนโน้นคนนี้กินมันก็เลยแสดงน้ำใจคนสมัยก่อนเลยมีแต่น้ำใจเพราะมันไม่มีเงินเป็นหลักพอตอนนี้ดูสิพอมาเอาเงินเป็นหลักเนี่ยมีอะไรก็ขายจับมาขายจนหมดอ่ะกบเขียดปูปลาเนี่ยอะไรก็ได้จับมาขายเปลี่ยนเป็นเงินไม่มีอะไรขายขายตัวแล้วทีนี้ <laughs> ไม่ว่าหญิงชายฮะนี่คือความเปลี่ยนแปลงของใจของอารมณ์ ยุคนี้เราโอ้โห ขนาดบ้านใกล้กันเนี่ยยังไม่รู้จักกันนะสร้างกำแพงสร้างรั้วไปเก็บเสียงมึงอย่าส่งเสียงไปบ้านกูนะโดนยิงนะสมัยก่อนไม่มีรั้วนะใจเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมากเปลี่ยนแปลงเร็วมากเพราะฉะนั้นธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าถึงค้ำจุนโลกไว้ถ้าไม่มีทานศีลภาวนาเดี๋ยวนี้คนแรงน้ำใจมากเลยนะเพราะขาดเพราะนั้นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าถึง ค้ำจุนโลกไว้ค้ำจุนใจคนไว้ เพื่อทำลายความเห็นแก่ตัวความโลภโกรธหลงเพราะฉะนั้นธรรมะถึงไม่ได้เกี่ยวกับพระกับนักบวชนะเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับมนุษย์เพราะใจมนุษย์ไม่มีธรรมะไม่มีเบรกเข้าใจไหมไม่มีสติเหมือนรถขาดเบรกเนี่ยเบรกแตกเนี่ยชนมั่วเลยทุกคนคนกินคนนะเดี๋ยวนี้อะไรก็เงินอะไรก็เงิน พระบวชเข้ามาก็มีแต่เงินถ้าพระไม่มีเงินมึงยุ่งละพระก็เลยหาแต่เงินคำภาษาบาทเฮาว่า ยุคนี้เป็นยุคสมัยไม่ยิ่งหาผัวจะหัวหาเงินเพิ่นว่ายุคมาปงเขาเสาออกดอกว่าซั่นไม่ยิ่งออกนอกบ้านม่านทองกองน้ำตาเพิ่นว่า มาปงเขาเสาออกดอกม้าทำไมมีเขาล่ะม้ามีเขาก็มอไซค์ไงเสาออกดอกก็เสาไฟฟ้าไง โบราณเขารู้เลยเห็นไหมไม่ยิ่งออกนอกบ้านม่านทองของผู้หญิงออกจากบ้านจะไปหาผัวไปหาผู้ชายแล้วไม่ใช่ผู้ชายไปหาตัวเนี้ยมึงระวังให้ดีไอ้ตัวผู้เนี่ย หาในบ้านไม่ได้มาหาที่วัดแล้วทีนี้ ไปดูรูปโปรไฟล์บางทีเล่นเฟซบุ๊กเนี่ยโอ้โหโสดมันว่าไม่รู้รูปใครเป็นรูปใครนะพอมาดูใกล้ๆไม่ตรงปกเหมือนครูบาอะไรนะ ลูกเขยครูบาเสงโอ้ยมันเอารูปมันจะอยู่ม.1อ่ะลงอีปุกี้พอมาเจอตัวจริงอ่ะ200 กว่าโล <laughs> ได้เปรียบมากเลย <laughs> ทำไงล่ะมาถึงแล้วแค่มันเอามือเดียวกดยังอยู่เลยนะ <laughs> เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยแหละธรรมะไอ้ที่พูดกันอ่ะมันเป็นชื่อของธรรมะธรรมะจริงๆที่เกี่ยวกับชีวิตแม้แต่อานาปานสติปานะหรือปราณเนี่ยแปลว่าชีวิตให้เรียนรู้ชีวิตให้เรียนรู้ลมอยู่กับลมเมื่อก่อนฝึกลมปราณเห็นไหมกำลังภายในไม่ใช่เรื่องเล่นนะลมปราณเนี่ยฤาษีชีไพรเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ฝึกอะไรเราก็ฝึกลมปราณเนี่ยฝึกปานะเนี่ยแต่ไม่ใช่ปานะสติเขาเรียกปานายามะฝึกลมปราณฝึกกั้นลมฝึกลม มีฤทธิ์มีเดชก็อาศัยอารมณ์ปราณเนี่ยลมอารมณ์เนี่ยลมเนี่ยทำไมมีพรหม16ชั้นล่ะก็ฝึกอานาปานที่16ชั้นนี่แหละแต่ว่ามันไม่ใช่อานาปานสติมันเป็นปานายามะฝึกลมเหมือนกันแต่ฝึกโดยสมถะโดยถ่ายเดียวไม่เกิดวิปัสสนาฝึกเพื่อความสงบเข้าฌานลึกๆเข้าฌานสมาบัติที่ว่าเรียกกันเนี่ยว่ามีกำลังภายในไหมมันถึงมี สำนักหลายต่างๆมีกำลังภายในอันลึกล้ำขึ้นมา เห็นไหมมันมีที่มาหมดแหละมีเหตุมีผลหมดแหละเรื่องธรรมะเนี่ยเรื่องการฝึกสมาธิสมถะมันมีก่อนมาจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยซ้ำไปเห็นไหมอาจารย์ทั้งหกพระพุทธเจ้าเนี่ยนักพจน์ฤาษีชีไพรนี่มีมาแต่พุทธกาลก่อนพุทธกาลอีกมีมานานแล้วพอฝึกมาบางคนก็ฝึกสำนักต่างๆฝึกปัญญาไม่มีโรงเรียนนะอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในสมัยพุทธกาลก็อาจารย์ของอหิงสกะไงองคุลิมานมีปัญญาลูกศิษย์ลูกหาเยอะเข้าไปสำนักนั้นเรียนปรัชญาเรียนวิชาอาคมเพื่อจะจบหลักสูตรเนี่ยเห็นไหมอาจารย์ให้ไปตัดเอานิ้วมือมาเขาเรียกว่าอาจาริยวาสคืออาจารย์ครูอาจารย์หลวงตาพูดเนี่ยไม่ได้พูดลอยๆมันมีหลักมันมีเหตุมีผลมีอะไรหลายๆอย่างพอพระเจ้าไปฝึกเหมือนกันเห็นไหมตอนบวชใหม่ๆ6 พรรษาแรกท่านก็ไปฝึกกับสำนักนี้แหละต่างๆเนี่ยอาจารย์อะไรครูบาจอบอาจารย์อะไรมั่งศึกษาปาโมทหรืออะไรอย่างเงี้ยที่สาปาโมทและอาจารย์อะไรมั่งหลายๆหกอาจารย์เรียนรู้จนจบหลักสูตรหมดแต่ไม่ได้พ้นทุกข์ยังไม่พอใจของเจ้าชายสิทธัตถะ ที่บวชมันมีมาก่อนแล้วไปทำไมที่นี่สงบหนอที่นี่ไม่วุ่นวายหนอทำไมมันถึงว่าที่นี่ทุกข์หนอที่นี่ วุ่นวายหนอทำไมอะเดินไปบ่นไปเพราะมันฟุ้งซ่าน ความคิดเยอะมากจนฟุ้งซ่านมันไม่สงบมันทุกข์พอไปได้ยินคำว่าที่นี่สงบหนอที่นี่ไม่วุ่นวายหนอที่นี่ สุขหนอก็เอะใจสิเพราะคนกำลังฟุ้งซ่านอยู่คนกำลังทุกข์ไม่ได้ทุกข์เพราะอะไรนะทุกข์เพราะความคิดมันไม่ได้พูดแบบนั้นนะไอ้เรื่องความคิดเนี่ยมันมีก่อนมาแล้วเพราะมันคนสมัยก่อนก็คิดเหมือนกันมีพระพุทธเจ้าเนี่ยฝึกให้หยุดคิดนอกนั้นฝึกให้คิดแม้แต่นักวิทยาศาสตร์เก่งๆทุกวันนี้ก็ฝึกให้คิด ทั้งโลกมันเป็นอย่างนั้นคิดมากๆเข้าไปก็โอ้โหนอนไม่หลับทุกข์สิฟุ้งซ่านไม่รู้อะไรอะไรตั้งแต่ตื่นนอนมาจนนอนไม่หลับอ่ะคิดพระพุทธเจ้าตรัสรู้นี่ค่อยรู้ว่าความสงบนี่แหละคือธรรมความสงบจากความคิดปรุงแต่งเนี่ยหรือเรียกว่าอสังขตะหรือเรียกว่านิพพาน มันก็น่าแปลกนะที่คนไม่รู้จัก เหมือนหลวงตาว่า ความคิดนี่แหละคือทุกข์ความคิดนี่แหละคือเหตุแห่งทุกข์เขาบอกถ้าไม่คิดมันจะเกิดปัญญาอย่างไงโน่นน่ะถ้าจะมาฝึกคิดนะไม่ต้องมาฝึกมันหรอกมันคิดเก่งที่สุดแล้วจิตใจเนี่ยวันวันหนึ่งมันไปรอบโลกอ่ะ วินาทีหนึ่งมันยังไปถึงเลยแป๊บเดียวเนี่ยเอาระลึกไปถึงอเมริกา ใครเคยไประลึกไปสิถึงเลยไหม เพราะฉะนั้นธรรมะคนสมัยก่อน พุทธกาล เขาก็ฝึกเหมือนกัน แต่เขาฝึกปานายามะฝึกว่าขันธ์ห้าเป็นอัตตาเป็นจริงเป็นจังพระพุทธเจ้านี่มาตรัสรู้ อนิจจังทุกขังอนัตตาหรืออริยสัจสี่นี่พระพุทธเจ้าบอกว่า เป็นอนัตตา พระหลวงตาว่าอนัตตาความเป็นสุญญตาคือความว่าง ไม่ใช่ว่างแบบสมัยก่อนนะแบบสมถะว่างแบบพระพุทธเจ้าบอกถึงเห็นอนัตตาเห็นไตรลักษณ์เนี่ยเห็นความไม่จริงนี่แหละนั่นแหละนิพพานบางคนก็เถียงว่าอนัตตาไม่ใช่นิพพานแล้วนิพพานคืออะไรอ่ะ นิพพานไม่คืออะไรเลยถ้าจะพูดถึงนั้นพูดก็ไม่รู้เรื่องละถ้าจะเอาปรมัตถ์มาพูดกันแล้วจะพูดทำไมอ่ะถ้าปรมัตถ์อ่ะเพราะการพูดมันเป็นสมมุติบัญญัติทั้งหมดแหละ แม้แต่คำว่าอนัตตาแม้แต่ชื่ออย่างนั้นอย่างนี้แม้แต่คำว่าอรหันตะนี่ก็เป็นสมมุติทั้งหมดเอาสิแม้แต่เรื่องจิตเรื่องใจไม่รู้มาจากไหนอ่ะใจก็บังจิตมั่งมโนมั่งวิญญาณมั่งธาตุรู้มั่งสารพัดที่จะตั้งขึ้นมา ธาตุเนี่ยมันมีสองความหมายนะธาตุหนึ่งก็เรียกว่าธาตุธาตุทอทหารสระอาสอเสือนี่ก็ธาตุแบบอีกแบบหนึ่งนะ อย่างพุทธธาตุเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช่ธาตุวัตถุนะเป็นธาตุ ของพุทธะจริงไหม ธาตุแบบนั้นอ่ะผู้รับใช้ผู้ แต่ธาตุแบบธาตุเนี่ยธาตุรู้ที่พูดว่าเนี่ยมันต้องเป็นวัตถุสิวัตถุเนี่ยมันต้องจับต้องได้ถ้าธาตุแบบนี้จริงไหมอันนี้มันเป็นโวหารถ้าจะพูดอักษรศาสตร์เอาใครเก่งอักษรศาสตร์มาพูดมาสิ มันถึงเพี้ยนกันไปถ้าจะพูดเอาสมมุติทั้งหมดแล้วคนก็เอาสมมุติมาเถียงกันอีกมันจะจบอ่ะวิญญาณธาตุอย่างเงี้ยแสดงว่าวิญญาณก็เป็นวัตถุสิไม่มียังไงเขียนไว้ในตำราว่างั้นเหมือนยาธาตุความหมายมันถึงเพี้ยนมันไปหมดอ่ะเพราะเอาความเห็นมาใส่ทุกคนก็เอาความเห็นว่าพระพุทธเจ้าพูดทั้งที่ความเห็นตัวเองไปยัดใส่พระโอษฐ์ท่าน เอาความเห็นของตัวเนี่ยนะ ไปยัดใส่พระโอษฐ์พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้มันเกิดทันเหรอ เมื่อคืนนี้มีผู้รู้ผู้หนึ่งเรียนจบมาระดับโอ้ด็อกเตอร์หลายสถาบันเลยแหละเพราะเมื่อคืนนี้หลวงตาพูดถึงเรื่องอยากให้ผู้รู้พูดถึงเรื่องการบันทึกอะไรนะน็อต บันทึกใช่สังคายนาครั้งที่เท่าไหร่แต่ในอภิธรรมในส่วนที่หลวงพ่อพุทธทาสพูดสังคายนาครั้งที่10ค่อยได้บันทึกเป็นตัวอักษรขึ้นมาใส่ในใบลงใบลานอะไรเนี่ยแต่ ใน Google สังคายนาครั้งที่4มั้งค่อยได้บันทึกไว้ในใบลานไปดูนะใน Google พศหลังพุทธปรินิพพานแล้ว450 ปีค่อยบันทึกว่างั้นอันนี้อาจารย์ Google แต่หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยพูดไว้ว่า สังคายนาครั้งที่10อะไรนะขนาด ตัวหนังสือก็ยัง คนละเรื่องแล้วเนี่ย <laughs> ฮะ เอาละอะไรก็ไม่สำคัญละเอา10ก็10 4ก็4จริงไหมถ้าพศเอาสั้นลงมา450 ปีประเทศไทยเนี่ย200 กว่าปีตั้งแต่ความเป็นไทยตั้งขึ้นมากรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย200 กว่าปีเองนะ10 แผ่นดินแล้ว10 ราชการแล้วและ450 ปีอ่ะยังไม่ได้บันทึกนะเอาแต่ความจำมาเนี่ยค่อยได้บันทึกเข้าใจคำหมายที่พระพุทธเจ้าพูดว่าสัทธรรมปฏิรูปหรือยัง
ก็พุ่งเข้ากับสมัยนะครับหลวงตา
ก็ไม่ได้ว่าเนี่ยพูดถึงถ้ามันไม่เพี้ยนนะอัศจรรย์อัศจรรย์อย่างยิ่งเลยแหละมันถึงได้ถกเถียงกันอยู่ทุกวันนี้ไงเพราะมันเอาตำราแต่หลักฐานขนาดหลักฐานยังไม่ตรงกันเลยนะเนี่ยอย่าลืมนะในชีวิตนักบวชของหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยท่านเรียนรู้มาเกือบ50 ปีนะ หลวงพ่อพุทธทาสเป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตอันดับหนึ่งของโลกเลยนะหลวงตาพูดเป็นเพชรเม็ดงามของโลกเลยหลวงพ่อพุทธทาสไม่มีใครยิ่งกว่าอันนี้เป็นความเห็นของหลวงตานะหลวงตาไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงพ่อพุทธทาสไม่รู้จักท่าน แต่หลวงตาพูดว่าหลวงตาดูที่ท่านเขียนหนังสือที่ท่านทำทุ่มเทชีวิตให้กลายเป็นการศึกษาอภิธรรมเนี่ย40-50 ปีนะเรียนอภิธรรมและมาเอะใจที่หลวงพ่อพุทธทาสว่าท่านเสียใจมากที่ท่านสอนเอาอภิธรรมเอาความรู้เนี่ย ที่ฝึกมา40-50 ปีเนี่ยไปสอนแม่แก พอท่านกลับไปอยู่สำนักท่านสวนโมก ท่านกลับไป เก็บตัวฝึกอยู่ตั้ง3 ปีนะนี่คือท่านสิ่งที่ท่านเสียใจคือพอท่านไปฝึกตัวนี้3 ปีเก็บตัวไม่นั่นเลยฝึกหัดเนี่ยปฏิบัติ3 ปีเลยทิ้งตำราทั้งหมดกักตัว3 ปีเลยท่านถึงได้รู้ว่าสิ่งที่ท่านเรียนมาเนี่ยจำมาเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ท่านเสียใจที่เอาสิ่งที่จำมาเนี่ยศึกษามาไปสอนแม่ทีนี้พอท่านไปฝึกจนฮะเห็นไหม อย่าลืมนะหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยไปเก็บตัวอยู่3 ปีนะ ไปฝึกไปทิ้งตำราเพื่อจะฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ฝึกปฏิบัตินี่แหละพอท่านเข้ามาแม่ท่านเสียแล้วท่านนั่นแหละสิ่งที่ท่านพูด ที่บัญญัติภาษาไว้ใน7 ตำนาน12 ตำนานเพราะอะไรเพราะกลัวภาษาบาลีภาษาพระพุทธเจ้าจะวิบัติเอาหลักฐานไว้เพื่อเป็นภาษามคธภาษาบาลีเนี่ยเมื่อไม่ ภาษาวิบัติไม่ใช่เอามาท่อง เอามาไว้เพื่อยังความภาษาของพระพุทธเจ้าเพื่อระลึกถึงพระองค์ ระลึกถึงคุณพระองค์ ไม่ใช่ท่องเอามาเถียงกัน ท่องเอามาแล้วไปสวดเอาตังกันทุกวันนี้แยกไม่ออกนะระหว่างพุทธกับพราหมณ์ดูดีๆแต่ไม่สำคัญหรอกถ้าพิธีกรรมเข้ามาเมื่อไหร่แทรกเข้ามาเมื่อไหร่นั่นไปเพิ่มพลังให้ไสยศาสตร์เลยนะ ศาสนาพุทธเราก็เลยเป็นอเทวนิยม ตอนนี้ไปท่องคาถาเพื่อจะดลบันดาลแล้วนะ เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์เลยนะน่ะ เพ่งใส่น้ำมนต์แล้วน่ะเพ่งใส่น้ำโอ้โหเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ อย่าลืมนะจะท่องคาถาจนถึงวันตายไปเพ่งก็ไม่ได้ถ้าไม่จิตใจที่ไม่มีความสงบจิตใจที่ไม่มีกำลังของศีลสมาธิปัญญา ถ้าเข้าไปถึงศีลสมาธิปัญญาจิตที่สงบแล้วไปจับอะไรมันก็เป็นมงคลพูดอะไรมันก็เป็นมงคล มงคลหมายถึงความเจริญ เห็นไหมมงคล38ไม่ใช่ไปท่องอเสวนาจะพาลานังคุยกับบัณฑิต เป็นมงคลอย่างยิ่ง ไม่ใช่ไปท่องแต่ปากนะแต่นี่คุยกับใครล่ะบัณฑิตตัวเองเป็นบัณฑิตหรือยังขนาดความคิดแกก็ไม่เชื่อแล้วความคิดบางทีมันก็พาลนะเพราะไปตำหนิคนนั้นคนนี้เห็นไหมไปอิจฉาคนนั้นคนนี้เนี่ยความคิดเนี่ย นี่เป็นอกุศลนี่เป็นพาลเป็นคนพาลแล้วเราจิตเราเนี่ยถ้าย่อเข้ามาถึงจิตนะ ถ้าจิตเข้าไปสู่สัมมาทิฏฐิแล้วเนี่ย นั่นล่ะจิตของบัณฑิตแล้ว เอาไปมาไม่รู้บัณฑิตที่ไหนไปหาข้างนอกบัณฑิตภายในใจเราเนี่ยเอาขนาดความคิดเราก็ยังลบกันอยู่ แล้วจะเชื่อได้ยังไง มาดูดีๆดูจิตใจตัวเองเนี่ยนั่งอยู่ดีๆก็ ทำไมอะไรอยู่อย่างเงี้ยถามตัวเองตอบตัวเองอยู่ โอ้โหมากี่ปีแล้วลูกพี่ สงสัยในตัวเองอยู่เนี่ยนั่งอยู่คนเดียวก็สงสัยอยู่เรื่อยถามตัวเองตอบตัวเองไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ไปเชื่อตัวเองเลยนะ ว่าตัวเองคิดถูกมันไม่ได้เชื่อพระเจ้าหรอกเชื่อตัวเองว่าตัวเองอันนี้แหละถูกคนนั้นผิดหลงความคิดนี่แหละมีพิษกว่าสิ่งใด ธรรมะให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง แต่ถ้าเป็นธรรมที่ผิดเป็นธรรมเมาล่ะเป็นยาพิษล่ะพระองค์ถึงบอกว่าฝึกตนดีแล้วค่อยฝึกคนอื่น มันก็ดีนะถ้าพระอรหันต์เกิดขึ้นในเมืองไทยเยอะแยะมากมายขนาดนี้มียุคนี้แหละพระอรหันต์เยอะเหลือเกิน ไม่ต้องไปหาที่ <laughs> ฮะ นอนอยู่กับเมียก็เป็นพระอรหันต์นะ เลี้ยงวัวขายอยู่ก็เป็นพระอรหันต์นะไถ่ชีวิตโคอย่างเงี้ย ไถ่แล้วก็เอาไปขังไว้ให้พระเลี้ยงอยู่งั้นสักพักก็เอามาไถ่อีกอยู่งั้นไม่รู้เอาพริกใส่ตาวัวหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ให้น้ำตามันไหลเพื่อจะได้ถ่ายภาพ หรือสเปรย์ฉีดก็ไม่รู้สเปรย์พริกไทยฮะ คนก็สงสารเนี่ยกรรมของสัตว์ บางวัดเนี่ยโอ้ทำคอกวัวคอกควายไว้เลยนะวันนั้นโทรไปหาครูบาหนึ่งบอก ขึ้นมาหาหน่อยเนาะว่างหรือเปล่าบอกผมยังไม่ได้เอาควายเข้าคอกเลยว่ะ โอ้โหพระเลี้ยงควายซะแล้ว ฮะเพราะถ่ายไม่หมดเอาไว้ถ่ายอีก นี่ถ้าพูดอย่างนี้ก็กระทบกันนะ เพราะฉะนั้นพูดมันถึงเป็นกรรมทางวาจาถ้าพูดออกไปมันก็จะกระทบกันแต่ไม่ได้หมายความว่างั้นชี้ให้เห็นว่ามันเป็นศาสนาเราหรือเปล่าความเมตตาอย่างนั้นเลยบางคนท่องแม่แผ่เมตตาจบทุกแง่ทุกมุมพอหยุดแผ่เมตตาแค่นั้นแหละอีนั้นไม่ดีเลยเพิ่งแผ่ไปหยกๆอะนะ ซัดเพื่อนซะแล้วนั่งอยู่ใกล้ๆกันแผ่ด้วยกันเนี่ยทำไมใจมันถึงไม่มีเมตตาเลยมันมีเมตตาแต่ปากเพราะมันเข้าไม่ถึงใจเข้าไม่ถึงศาสนา เข้าไม่ถึงทุกข์มันจะเข้าถึงศาสนาได้อย่างไร